เถียงเจ้านายได้ดีทุกคน สวัสดีครับหัวหน้า ฮ้องผมมาเยียะหยังครับ
เออ คุณทำงานบ่เรียบร้อยหนา ออเดอร์ลูกก๊าสั่งมาก็จัดหื้อเขาบ่ครบ
แฮ่ ก็ของมันมีบ่ครบอะ ผลิตบ่ตัน
ก็คิงเมาเล่นก้ามือถืออะ ก๋านบ่ใค่เยียะ
เออ หัวหน้าฮ้องใผว่าคิงนี่
ฮ้องคิงว่าคิงนั่นเนาะ
ฮ้องคิงแล้วไป นึกว่าฮ้องหาว่าคิง
แล้วคิงฮาใส่ใผบ่าเดี่ยวนี้
ฮาใส่ฮาเนี่ยครับ
แล้วไป นึกว่าฮ้องหาใส่หา เออ แล้วกำนี้ก็ตั้งใจ๋เยียะก๋านหนา ห้ามหื้อพลาด บ่อั้นฮาจะตัดเงินเดือนคิง
ครับหัวเน่า เอ้ย หัวหน้า แหมวันต่อมา
บ่าจื้น คิงจัดออเดอร์แล้วละกา เมาก้าเล่นมือถืออยู่หั้นเน่อ
จัดแล้วโลครับ บ่อั้นผมจะนั่งเล่นมือถือเยียะหยังอะ
แล้วจัดออเดอร์ครบหรือยังนี่
เออ ครบบ่ครบบ่ฮู้ ไปตรวจผ่อเอาคนเดียวเต๊อะ
คิงนั่นเนาะไปตรวจ ฮาเป๋นหัวหน้าคิงหนา คิงบังอาจมาสั่งฮาได้จาใด
ก็หัวหน้าใค่ฮู้บ่ใจ้กาว่าออเดอร์ครบหรือว่าบ่ครบ ถ้าหัวหน้าใค่ฮู้ก็ไปตรวจเอาคนเดียวเต๊อะ
ก็มันเป๋นหน้าตี้ของคิงบ่ใจ้กา
เออ แล้วหัวหน้าเยียะหยังพ่องนี่ บ่หันเยียะหยังสักอย่าง หันเตียวแกว่งขลำไปมาไปมา
ก็ฮาเตียวตรวจงานนะกา
เออ อั้นตรวจออเดอร์หื้อผมกำ ไหนๆ ก็ว่างแล้วอะ
แล้วต๋อนคิงจัดคิงบ่ฮู้กาว่าครบบ่ครบ
เออ ก็น่าจะครบอยู่นะ
เออ ขอบ่ครบเต๊อะ ฮาหักเงินเดือนคิงแน่
แหมวันต่อมา
บ่าจื้น ลูกก๊าว่าออเดอร์ตะวามันบ่ครบ
ย้อนหัวหน้านั่นเนาะ บ่ตรวจสอบเหียก่อน
เออ แล้วคิงเยียะหยังบ่ตรวจน่ะ
ก็หัวหน้าเยียะหยังบ่ตรวจสอบอะ เตียวแกว่งขลำไปมาอยู่หั้นอยู่หั้นเนาะ
คิงนั่นเนาะ เมาเล่นก้ามือถือ เดี๋ยวฮาหักเงินเดือนคิงแน่ๆ
โอ้ หันหน้าก็หักเงินเดือน มันเป๋นความผิดของผมอี้
เออ ความผิดของคิงนั่นเนาะ ฮาจะหักเงินเดือนคิง 40%
โอ้ หักใบ้หักง่าว เอ็นดูผมเต๊อะ ผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะ
หันแก่คิงเป๋นพนักงานเก่าแก่ ฮาจะบ่หักเงินเดือนคิงก็ได้ แต่คิงห้ามเอามือถือเข้ามาในตี้ทำงาน
เออ อั้นหักเงินเดือนผมไปเต๊อะ ถ้าบ่มีมือถือมันเหมือนขาดตี๋นขาดมือ
เออ อั้นก็แล้วแต่คิงหนา แต่ถ้าครั้งหน้าทำงานพลาดแหม คิงโดนหัก 60%
โอ้ อั้นล้ำเหลือ แหมติ๊ดต่อมา หัวหน้า หัวหน้า เล่นมือถือเยียะหยังแน่ เดี๋ยวผมจะหักเงินเดือนหัวหน้า 80% เลย
เออ ฮากำลังแชทกับลูกก๊า บ่ผิดกฎ
บ่เกี่ยวกั๋น ตี้ต๋าผมหัวหน้ายังหักเงินเดือนผม เดี๋ยวผมจะหักเงินเดือนหัวหน้าพ่อง
เออ ฮาเป๋นหัวหน้าคิงหนา
เออ หัวหน้าบ่ใจ้หัวป้อฮานี่ คิงออกจากบริษัทฮาไปเลย
ฮะ หรือว่าคุณคือท่านประธานปลอมตั๋วมา
ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นแล้ว ฮาคือท่านประธานปลอมตั๋วมา
เฮ้ยเฮ้ย บ่าจื้น ตื่น ตื่น หลับหยังคะเจ้น ออเดอร์ก็บ่จัด เดี๋ยวฮาจะหักเงินเดือนคิงหนา
เฮ้อ ขอโทษครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะจัดหื้อครับ สนับสนุนโดยปูอัดกัดต้อง กิ๋นแค่อันตี้สอง กัดต้องวันค่ำ ขนาดตุ๋ยแล้วยังขี้โวอยู่เนา
ไอ้จื่น คิงตุยแล้ว คิงต้องไปกับฮา
เออ ผมไปตางปุ้นได้ก่อ
บ่ได้ บ่ได้ คิงต้องไปกับฮา
เออ จะปาผมไปไหนอะ
ไปตัดสินความดีความชั่ว ถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ ถ้าทำชั่วก็ลงนรก
เออ ในนรกมีผักปังก่อครับ
ผักปังบ่มี มีก้าต้นงิ้ว
โอ้ แล้วเยียะหยังบ่ปลูกผักปังอะ ผักปังนี่เอามาแก๋งใส่จิ๊นส้มลำขนาดเลยนะ มีประโยชน์ กิ๋นง่ายถ่ายคล่องตวยเน่อ
เออ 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 วันหลังฮาจะปลูก
เออ ท่านครับ ผมบ่มีสตางค์ติดตั๋วสักบาทเลยนะ
ไปตวยฮา บ่ใจ้ได้เสี้ยงสตางค์
เออ แล้วเยียะจาใดไปนะครับ
เตียวไปก่ะ เดี๋ยวก็เถิง
โอ้ เยียะหยังบ่เอารถมาฮับผมอะ หื้อผมเตียวไป ผมก็เมื่อยขากะ
คิงตุยแล้ว คิงบ่ใจ้มีขาโล คิงลอยได้
ว้าย ขาผมหายไปไหนนี่
ก็ดีแล้วโล ลอยไปจะได้บ่อิด
แล้วขาลำผมโลหายไปไหนนี่
คิงตุยไปแล้ว คิงบ่ต้องได้ใจ๊ขาลำแหม
โอ้ ฮานี่บ่เฮ้ย เออ แล้วไปนรกแล้วเจอสาวงามๆ โล จะเยียะจาใด
โอ้ ตุยไปแล้วยังกึ๊ดเรื่องนี้อยู่กา
บ่แน่นะ ผมอาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ เพราะผมเป๋นคนดี ผมจ้วยเมียเยียะก๋านตึงวันเลย
โอ้ แค่นั้นมันบ่เยียะหื้อขึ้นสวรรค์ได้หรอก
เออ แล้วเยียะจาใดเถิงจะได้ขึ้นสวรรค์นะ
คิงก็ต้องหมั่นทำบุญนักๆ
ผมก็ทำบุญจาดมันนะ ผมชอบหื้อสตางค์แก่ละอ่อนนักศึกษาจาดมันเลย
โอ้ มันบ่ใจ้ละจะนี่
เออ แล้วตี้สวรรค์มันมีอะหยังพ่องอะครับ
มันก็มีนางฟ้า เตวบุตร เตวดา
เออ แล้วมันไปตางใดนี่ครับ
เออ ถ้าคิงทำดี คิงจะมีปีกบินขึ้นไป
แล้วผมขึ้นเครื่องบินไปบ่ได้กาครับ
เอ๊ะ บ่านี่ถามย่อยแต๊เนาะ
เฮ้ยจื้น สวัสดีเพื่อน
อ้าว บ่าเงียง คิงก็มานรกเหมือนกั๋นกา
เออ เดี๋ยวฮาก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วเพื่อน เพราะฮาทำความดีมานักขนาดเลย
แต๊อี้ แล้วคิงทำความดีอะหยังปะล้ำปะเหลือนี่
ฮาปาคนแก่ข้ามถนนจาดมัน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาคนแก่ป๊อกคอข้ามถนน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาคนแก่ใส่รถเข็นข้ามถนน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาคนแก่ซ่อนใต้รถเครื่องข้ามถนน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอารถเก๋งปาคนแก่ข้ามถนน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาเครื่องบินปาคนแก่ข้ามถนน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาจรวดปาคนแก่ข้ามถนน
โค อั้นล้ำเหลือ ขี้โวโอเวอร์ละคิง
เออ แล้วคิงเกยเข้าวัดเข้าวาพ่องก่อ
เถิงฮาจะบ่ค่อยเข้าวัด แต่ฮาก็จ้างคนไปวัดแตนฮากู้ศีลเลย
สู้ฮาบ่ได้ ฮาจ้างคนไปวัดแตนฮาสองคนก่อน
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาแก๋งผักปังไปทำบุญตวย
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาแก๋งผักละใส่แฮมเบอร์เกอร์ไปทำบุญตวย
สู้ฮาบ่ได้ ฮาเอาแก๋งผักปังใส่พิซซ่าไปทำบุญ
หยุด หมู่สูบ่ต้าเถียงกั๋น คนขี้โวอย่างสูนรกสวรรค์บ่ต้อนฮับ ไป ปิ๊กไปเข้าร่างสูบ่าเดี่ยวนี้
เอ เอ้ย ย้อนคิงนั่นเนาะ ขี้โวล้ำ
คิงนั่นเนาะ ขี้โวใบ้ขี้โวง่าว
สนับสนุนโดยซอสบะเขือส้มก๋าลมบ่จอย ถ้าวันไหนอารมณ์บ่จอย ไปกิ๋นน้ำข่าดีกว่า สวัสดีครับป้าสม ช่วงนี้เปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวละกา
เอ้ย ก็เปลี่ยนพ่องกา เดี๋ยวลูกค้าจะก้าย
เออ แล้วเยียะหยังบ่ขายตึงสองอย่างเลยอะ
ขายกำสองอย่างป้าอีด บ่มีใผจ้วย
ป้าสมเยียะหยังบ่จ้างคนมาจ้วยล่ะ
เอ้ย จ้างบ่ได้ บ่มีตังค์จ้าง
ป้าจ้างผมบ่ ก๋วยเตี๋ยววันละสองถ้วยปอละ
เออ บ่เอาแต๊ เดี๋ยวคิงจะย่อยใส่ลูกค้า
อั้นป้าก็เยียะอย่างละน้อยละน้อยปอกา
เออ แล้วตกลงคิงจะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวก่อ มัวแต่ปากนักถามย่อยอยู่เนี่ยบะ
แล้วร้านป้าสมมีเส้นอะหยังพ่องครับ
มีเส้นเปี๊ยะ เส้นเล็ก หมี่เหลือง แล้วก็หมี่ขาว
บะหมี่เขียวบ่มีกาครับ
บ่มี มีก้าหมี่เหลืองกับหมี่ขาว
อั้นเอาบะหมี่ดำก็ได้ครับ
ป้าบอกว่ามีก้าหมี่เหลืองกับหมี่ขาว
เออ อั้นเอาเส้นวุ้นก็ได้ครับ
เส้นวุ้นก็บ่มี
บ่มีเส้นวุ้น อั้นเอาวุ้นเส้นครับ
เส้นวุ้น วุ้นเส้น มันบ่มีสักเส้นสักวุ้น
โค้ สั่งเส้นหยังก็บ่มีสักเส้น
ก็เส้นตี้มันมีคิงก็บ่สั่งเนาะ
อั้นเอาเส้นตี้ใหญ่กว่าเส้นเล็กครับ
เส้นเปี๊ยะแม่นก่อ
เอาเล็กกว่าเส้นเปี๊ยะหน้อยนึ่งครับ
เส้นจั๋นแม่นก่อ
เอาใหญ่กว่าเส้นจั๋นหน้อยนึ่งครับ
โค้ มันเส้นอะหยังนี่ ป้าบ่มีเด้อ
อั้นเอาเส้นบะหมี่เหลืองก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้ครับ แต่ห้ามเอาไปลวกนะ เดี๋ยวมันจะเปี๊ยะ
โค้ ถ้าบ่ลวกมันก็บ่สุกนะกา
อั้นผมเอาน้ำตกก็ได้ครับ แต่บ่ใส่เลือดนะ
บ่ใส่เลือดแล้วมันจะเป๋นน้ำตกได้จาใด
ก็ผมใค่กิ๋นน้ำตกอะ แต่ผมบ่มักเลือด
ทีลาบทีลูนี่กิ๋นได้เนาะ
อั้นเอาน้ำใสบ่ดายก็ได้ครับ บ่ใส่ผงชูรสกับหอมป้อมเด้อครับ
แล้วถั่วงอกกับผักบุ้งจะใส่ก่อ
ใส่ครับ ถั่วงอกนี่กกเกิ่งหื้อผมตวยเน่อ ส่วนผักบุ้งนี่เอาก้าใบบ่เอาก้าน
โค้ ย่อยแต๊ย่อยว่า ถั่วงอกจะกกเกิ่งหาพระแสงอะหยังนี่
เออ ป้า แล้วหมูเปื่อยมีก่อครับ
มีกา
แล้วเนื้อเปื่อยโลมีก่อครับ
มีกา
อั้นผมเอาหมูหมักครับ
โค้ แล้วคิงจะถามหาหมูเปื่อยเนื้อเปื่อยเยียะหยัง
ก็เพื่อวันหลังผมจะมากิ๋นนะครับ แล้วก็ถ้าเขาถามผมจะได้โฆษณาหื้อ
เออ อั้นแหมหม้อบ่าจื้น
แล้วป้าสมมีเครื่องในหมูก่อครับ
มีกา มีกระเพาะ ไส้หวาน แล้วก็ตับ
ผมบ่เอากระเพาะ ผมเอาไส้หวานซอยขนาดเซนเกิ่ง แล้วก็ตับนี่ซอยขนาด 2 เซน
โค้ ป้าต้องใจ๊ไม้บรรทัดวัดแล้วซอยก่อนี่
ห้ามใจ๊ไม้บรรทัดนะครับ ใจ๊ตลับเมตรเอา
โค้ แล้วเยียะหยังต้องวัดตวย
วัดขนาดเซนเกิ่ง 2 เซน มันจะเคี้ยวง่ายแล้วก็ลืนง่ายครับ
เออ อั้นแหมหม้อ
แล้วเส้นหมี่เหลืองนี่ซอยเส้นละ 3 เซน 20 เส้น เส้นละ 5 เซน 50 เส้น ต้องวัดโดยตลับเมตรทั้งหมดเลย ห้ามใจ๊ไม้บรรทัดมาวัดนะครับ บ่อั้นมันบ่ลำ
อันก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี่ป้าคิดถ้วยละ 200
โค หยังมาแปง ตี้อื่นเขาคิดถ้วยละ 40
ก้าก๋วยเตี๋ยวนะมันบ่แปง 40 แต่มันแปงก้าวัดก้าซอยก้าเสียเวลา
เออ อั้นเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กธรรมดา 40 ก็ได้ครับ
เออ สั่งแบบอี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
สนับสนุนโดยหมี่เหลืองก๋าเปืองไฟ ลวกจ๋นป้อเมินป้อก้ายก็บ่สุกสักเตื้อ เปืองไฟขนาด
โค บ่าจื่น บ่ได้ปะกั๋นเมินเนาะ หัวเขียวดั้งแม็บเหมือนเดิมเนาะคิงเนาะ
ปะกั๋นวันนั้นนี่บ่ดาย เมินอี้
2 วันก่อนะเพี้ยน มันก็เมินกา
คิงลุกไหนมา แล้วจะไปตางใดนี่
ฮาว่าจะไปบ้านขัวลุ คิงฮู้จักตางก่อ
คิงมาถามถูกคนละ ฮาเกยไปมาแล้ว
ดีเลยเพี้ยน บอกตางฮามากิม
ออกจากหมู่บ้านเฮาไปเนาะ ซื่อไป 10 โล แล้วเจอสี่แยก หื้อเลี้ยวขวา จะเจอศาลา ศาลานี่ผีนักเด้อ เกยมีคนไปนั่งเมื่อคืน จะได้ยินเสียงแม่ญิงฮ้องไห้ เยือกเย็นขนาด
โอ้ย น่ากลัวขนาด ฮาตึงบ่แวะไปนั่ง แล้วเถิงศาลานี่แล้วไปตางใดต่อ
ตรงไปแหมน้อย คิงจะเจอตางเลี้ยวซ้าย แต่คิงห้ามเลี้ยวนะ หื้อคิงตรงไปแหม
โค บ่หื้อฮาเลี้ยวแล้วคิงจะบอกเยียะหยัง
ฮาก็กั๋วคิงจะหลำเลี้ยวเข้าไปนะกา
เออ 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 แล้วจะใดต่อ
ไปแหมน้อยจะเจอป้ายโค้งอันตราย แต่คิงห้ามตรงไปนะ หื้อคิงโก้งไปเลย
โค ใผจะไปง่าว ตรงไปก็ลงเหวก่า
ไปแหมน้อยจะเจอศาลป้อปู่ ป้อปู่นี่หื้อหวยแม่นเด้อ มีก้าคนไปขอหวย
เจอศาลป้อปู่แล้ว แล้วไปตางใดต่อ
เถิงศาลแล้วเลี้ยวขวาไปแหม 200 เมตร คิงจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเหมยลำแข้ง
เออ แล้วจะใดต่อ
คิงก็แวะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยก่อนกา
โค ฮาจะไปบ้านขัวลุ บ่ใจ้แวะกิ๋นก๋วยเตี๋ยว
แต่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ลำนะ คิงต้องแวะ
ไว้วันหลังก่อยแวะ เถิงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วไปตางใดต่อ
คิงก็ว่ายรถปิ๊กมาศาลป้อปู่แหมใหม่ แล้วคิงก็ขับเลยศาลป้อปู่ไปแหม
โค แล้วคิงจะหื้อฮาเลี้ยวขวาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเยียะหยัง
เผื่อคิงจะหิวไง
เออ ฮาบ่หิว ฮาจะห่อข้าวไปกิ๋นในรถตวย เลยศาลป้อปู่ไปแล้ว แล้วไปตางใดต่อ
เลยไปแหม 200 เมตร ขวามือจะเป๋นร้านทุกอย่าง 20 บาท ร้านนี้ขายครัวแปงเน่อ ของ 20 บาทมีบ่กี่อย่าง นอกนั้นแปงขนาด แก้วแป๊กใบละ 35 ก่อน
เออ จื้น คือฮาต้องฮู้ตวยกา
เผื่อคิงจะหลำแวะเข้าไปซื้อไง
ผ่านร้านทุกอย่าง 20 บาทแล้วไปตางใดต่อ
คิงก็ขับซื่อไปแหม 500 เมตร คิงจะเจอป้ายหมู่บ้าน หมู่บ้านจื้อว่าหมู่บ้านหลำหมา หมู่บ้านนี้คิงจะไปหลำเข้าไปเด็ดขาดเน่อ ซอกซอยนักขนาด คิงหลำเข้าไปคิงหลงแน่ หื้อคิงก๋ายไปเลย
เออ จื่น แหมไก๋ก่อนี่กว่าจะเถิง
ใก้ละ ใก้ละ ซื่อไปแหมกิโลจะเจอปั๊มน้ำมัน เลยปั๊มไปแหมน้อยจะเจอกาดแลงแห้งแก๊ก หาชอบแวะกาดนี่เน่อ หาชอบซื้อฮกมายำ
คิงก็ห้ามแวะมันก่า เมื่อใดจะเถิงนี่ หาขอแบบสั้นๆ เลยได้ก่อ
อ๋อ เลยกาดนี่ไปแหม 200 เมตร จะเจอร้านขายของน้องต๋อ แล้วคิงไปถามตางน้องต๋อเลยว่าบ้านขัวลุไปตางใด
เอ้า แล้วคิงเยียะหยังบ่บอกหาเลยอะ
หาลืมไปเจาะ จ๋ำได้ตึกร้านน้องต๋อ
โค หาเสียเวลากับคิงง่าวบ่าจื่น
สนับสนุนโดยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเหมยลำแข้ง สั่งเมื่อแลง เมื่อเจ๊าเมื่อแจ้งปู้นเน่อ กว่าจะได้กิ๋น